ฟังก็ได้ ไม่เทเลยอ่ะ
โอเค
เอาฟังให้ถุงนึงค่ะถุงเท่าไหร่
ถุงใหญ่เหรอ
ค่ะ
60
ค่ะ
เอาเน่าไม่เน่าครับ
เอาไม่เน่าค่ะ เอาไปโลด
นี่ครับอาจารย์
ทำเลยค่ะ
นะครับ
ปลากระเฉด ปลาร้า ฟักทองขายไงนี่
120มา100เดียว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาใส่ถุงให้หน่อย
ใส่เองในถุงอ่ะ
เอามา
ไป กำเดียว20 2กำก็20
ได้ฟรีเลยไป
เอากี่กรัม
หน้าเอา
อ้าว
มันหน้าเอาอันนี้ฟาดนะ
กำเดียวก็20 2กำก็20
แม่ผักกาดถุงเท่าไหร่คะ
50ไป
เอามาถุงนึงค่ะ
ที่แรกจะขาย60แล้วตอนนี้เหลือ50แล้ว
อ้วนกำเท่าไหร่ผักกระเฉดเนี่ย
2กำกำเดียว20 2กำก็20ไม่แบ่งไม่มีอารมณ์
จะตบให้ล่วงเลยนะเนี่ยพูดจาน่ะ มันจริงจังมั้ง
สวยดิครับนี่
ตกลงกำเท่าไหร่
ถอนไหม ฮะ
กำเท่าไหร่
อะไร
แดง
ฮะแต่20ครับ
เนี่ย ถุงเท่าไหร่
กำเดียวก็20 3กำก็ 20
เท่าไหร่ อันนี้20เหรอ วัด
ฮะ20
สองกำ20 สองกำ กำเดียวก็20
กำเดียวก็20 2กำก็20
อ่ะไม่เจ๊เอา
ถอนไหม
ทอนมา10 บาท แล้วฟักขายยังไงฟัก
พัก20เอาไปถุงหนึ่งเป็น50ไป
จามากที่ว่านี่น่าตกมาก
ว่า ไหน
นี่ไม้เต่า
30 20สำหรับหนู อะไร